สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เกม Mr. HallowWin นะโดยพี่สองเช่นเคยนะครับผม Mr. HallowWin นะ Win ไม่ใช่ฮาโลวีนนะครับ Win ก็ชนะสิครับอย่างนี้ ตั้งชื่อได้เก๋ไก่สไลเดอร์มากอ่ะ 1,500 วันนี้มีทุนมาเท่านี้ 1,000 บาทนะ scatter ก็จะเป็นในส่วนของ พีน้อยแคชเปอร์นะตัวเขียวๆนะไปดูเรื่องของวิธีการจ่ายเงินกันแป๊บเดียวนะครับตารางการจ่ายนะ นี่ครับตัว Y เป็นฟักทองนะ scatter เป็นผีน้อย นะสัญลักษณ์อื่นๆมือกะโหลกนะครับก็จะให้รางวัลแตกต่างกันไปเนาะ นะครับ มีมือนะมีกะโหลก ลักษณะการจ่ายก็แตกต่างจากจะจำก็จำฮะพี่สองไม่จำหรอกฮะตรงนี้ อ่ะฟีเจอร์หลอนนิดๆนะเสกนะครับ ตัวเกมจะเสกเปลี่ยนสัญลักษณ์แล้วก็ให้รางวัลมาประมาณนั้นนะครับ นะแต่ไม่มีฟีเจอร์การหมุนฟรีนะฟีเจอร์การหมุนจะต้องหาตัวนี้3ตัวนะ scatter 3ตัวเพื่อเข้าสู่ฟีเจอร์นะครับ มันจะโผล่มาในเพาที่3 4 5นะ
Okay.
แต่น้อยไม่ใช่ในเพา3 4ต้องมีสัญลักษณ์อย่างน้อย3ตัวนะ3 4 5ตัวนะตัว Y จะอยู่กับเราจนกว่าจะจบฟีเจอร์ รายจ่ายเงินก็จะประมาณนี้นะฮะไปจำกันเอาเองนะไม่จำก็ได้นะ เล่นๆปั๊บเดี๋ยวพอมันแตกปุ้งก็เป็นเงินเองนะอ่ะ มาดูกัน ช่วงนี้ช่วงบ่าย 3เนาะ 1,100 นะครับ bet ก็ bet เอาน้อยๆก็พอฮะ12 บาท นะ สัก12 บาทก็แล้วกันไปลุยกันเลยไม่มีการซื้อฟีเจอร์นะเกมนี้ นะ spin แรกก็ได้เงินแล้วนะ scatter โผล่มาแล้วนะจ๊ะ ในค้างคาวตอนนี้24 บาทนะผมมาขอแมงมุมต่อเนื่องไปอีก18 บาท โอ้โห scatter มา2ตัว โอ้โหมาแล้วฮะมาแล้วครับมาลุ้นแล้วฮะ ยังไงปึ๊บโหไม่เข้าอีกเนาะแต่มีตัววายเชื่อมรางวัลได้อยู่32 บาทนะตรงนี้ เกมนี้เป็นเกมมีมานานแล้วนะฮาโลวีนนะครับ ก็แตกง่ายอยู่นะแตกง่ายอยู่แต่ก็ยังไม่เท่าพวกไทเชนวินพวกนั้นนะ เป็นเกมจากค่าย PG นะทุกคนนะถ้าใครอยากจะเล่นนะครับสมัครกันมาเยอะๆเลยนะ สมัครแล้วท่านก็จะได้นี่ด้วยโปรแกรมแฮกด้วยนะครับ
Wow.
โปรโมชั่นดีๆเด็ดๆดวงๆเลยนะฝาก100ได้ถึง300 บาทนะจ๊ะ ธนาคารยังให้ดอกเบี้ยได้ไม่เท่านี้เลยนะทุกคนนะอ่ะรางวัลก้อนโตครับผม 96 บาทฮะ bet 12ได้คืนมา96นะมีกำไรแล้วนะจ๊ะ อุ้ยเสกอีกแล้วครับหัวกะโหลกตัวนี้จัดไปอีก48 บาทเนี่ย feature หลอนๆเอาละ ลุ้น scatter กันไม่เข้าเนาะมีตัววายเชื่อมรางวัลให้อยู่ จัดมาจัดมาเอาเสกอีกแล้วได้หัวกะโหลกฮะน่าจะเป็นชุดใหญ่รางวัลก็ตัวสูง204 บาท แม่ ยังไม่ต้องเข้า scatter แต่ก็มี feature หลอนๆแบบนี้ก็โอเคอยู่นะ ได้รางวัลมาเรื่อยๆเหมือนกันเนาะ เสกเยอะๆพอฮาโลวีน พอหัวฟักทองมาเสกมาครับ ตรงนี้ก็ได้รางวัลเอ้ยก้อนโตอีกแล้วอ่ะมาบ่อยจัดเลยฮะ80 บาทตรงนี้ ไป 1,200 แล้วนะคุณเสกอีกแล้วโอ้โหหัวกะโหลกตรงนี้มา รางวัลก้อนโตหูออกบ่อยจัดเลยฮะ72 บาท วันนี้ดีว่ะวันนี้โปรแกรมแฮกทำงานดีว่ะว่ะอาจจะปาดเพชรไปดิ มา24 บาททุกคนจัดมา ฝากเบทให้เหมาะสมกับเงินที่มีครับผม สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับ กด ลิงก์ที่ใต้คลิปไปนะแล้วก็เตรียมเบอร์โทรศัพท์กับเลขบัญชีธนาคารนะครับ วิธีการสมัครง่ายแสนง่ายนะ2 นาทีก็เสร็จแล้วเนาะนะครับตรงนี้รางวัล96 บาทนะครับวิธีการสมัครท่านกรอกเบอร์โทรศัพท์ครับผม เมื่อท่านกรอกเสร็จจะได้ OTP มายืนยันกับระบบแล้วก็ให้ท่านตั้งรหัสผ่านที่ท่านคนเดียวเท่านั้นที่รู้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารครับผม เพียงเท่านี้ท่านก็จะมี user เพื่อเข้าไปเล่นเกมแล้วนะจ๊ะ และมีของแถมของรางวัลเพิ่มเติมอีกฮะฝาก100รับ300 บาทไปเลยนะธนาคารยังไม่กล้าให้ขนาดนี้เลยนะจ๊ะ
Wow.
รางวัลก้อนโตตัวนี้ครับ160 บาทเนี่ยแจกแล้วแจกอีกนะ ในตัวเกมก็แจกกันแบบกระหน่ำกันไปเลยนะ เท่านั้นยังไม่พอฮะโปรแกรมแฮก สำหรับท่านสมาชิกที่สมัครเข้ามานะทุกท่านเลยนะครับ โปรแกรมแฮกจะช่วยให้ท่านชนะเกมได้ง่ายขึ้นครับผม
Wow.
สามารถแฮกได้ทั้งในส่วนของสล็อตแล้วก็บาคาร่าไปเลยนะสุดยอดไปเลยนะ แจกฟรีด้วยนะครับย้ำว่าแจกฟรีสำหรับท่านที่สมัครแล้วเท่านั้นนะครับ add ไลน์ไปได้เลยไปขอได้เลยนะเดี๋ยวพี่สองจะแปะลิงก์แปะไลน์เอาไว้ที่หน้าจอนะ มาไปขอได้เลยนะครับผม สมัครง่ายแสนง่ายฮะถ้าท่านสมัครผ่านหน้าเว็บไซต์ไม่สะดวกก็ add ไลน์เข้าไปสมัครก็ได้ครับผม เอาละมาลุ้น scatter ตรงนี้กันทุกคนครับ ตัวที่3จะมาไหมจะได้เห็นกันไหมฟึบไม่เข้าอีกนะ แต่ยังได้รางวัลอยู่นิดนึงฮะ นี่ยังไม่เจอเลยนะยังไม่เจอตัวรางวัล scatter 3ตัวเลยนะ แต่ก็ feature หลอนๆก็ทำกำไรให้เราได้อยู่เนาะ ถ้าเข้า scatter เมื่อไหร่นี้น่าจะ รวยเลยแหละเพราะว่าเกมนี้นี่ feature นี่โหดมากฮะ เดี๋ยวรอชมกันนะ feature หลอนได้มา48 บาท ตรงนี้รางวัลก้อนโตครับผมเป็นใบโพนะ โพดำนะใบโพดำนะเอทนั่นเองนะจ๊ะ มีเอทมีหัวใจนะข้าวหลามตัดดอกจิกนะแมวไพ่กันไปเลยนะจ๊ะ scatter มันไม่เข้าสักทีเนาะลุ้นอยู่นะครับวันนี้ได้มานิดนึง นอกจากเกมนี้จะมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ เกมใหม่ๆอัปเดตอยู่เรื่อยๆเลยนะครับเว็บไซต์นี้ การเงินมั่นคงครับผมฝากขั้นต่ำ100ถอนไปเท่าไหร่ก็ได้นะจ๊ะ มีโปรโมชั่นดีๆนะฝาก100รับ300ด้วยนะฮะ สมาชิกที่เล่นอยู่เป็นประจำก็จะมีโบนัส แถมโน่นแถมนี่อยู่เรื่อยๆนะครับสามารถที่จะ add ไลน์เพื่อเข้าไปถามโปรโมชั่นเด็ดๆกับเจ้าหน้าที่พนักงานที่สุดแสนจะสวยและก็น่ารักกันได้เลยนะทุกคนนะเสียงหวานๆกันทุกคนเลยนะ ตรงนี้ได้มา64 บาทครับผม5ใบเหมือนนะได้มาอีก60กลับมาเรื่อยๆนะได้เงินเรื่อยๆอยู่เหมือนกันเนาะ จาก scatter ตรงนี้ไม่เข้าใช้ feature หลอนตรงนี้มาฮะ ได้5ใบเหมือนอ่ะ ได้176 บาท จัดไป รอลุ้น scatter กันอยู่นะ ได้มาอีก68 บาทครับผม มาปรับเทอร์โบกันสักนิดจะได้ไวนะฮะ สู้ๆลุ้นเนี่ยป่ะ โอ้โห scatter 2ตัว ปึ๊บมาปึ๊บ feature หลอนตรงนี้แมงมุมได้มา48 บาท ตรงนี้อีก10 บาท ก็ได้รางวัลเรื่อยๆอยู่นะ scatter ก็โผล่มาให้ลุ้นเรื่อยๆเช่นกันฮะ จัดไปจัดไปอ่ะ12 บาท36 อ่ะ scatter เข้าเฉยเลยฮะ มาจะแบบ มาอยู่ๆก็มาเนาะ8การหมุนฟรีฮะทุกคนครับ scatter 3ตัว มาลุ้นกันเป็นตัว Y นะลุ้นตัว Y เยอะๆนะมันจะเด้งนี่นะมันจะเด้ง นี่โอ้โหมาอีก3จัดไปเลยครับรางวัลก้อนโตตัวนี้296บาทมา ตัว Y มันจะอยู่กับเราไปจนจบ feature ฮะทุกคน ปึ๊บโอ้โหไม่มีตัว Y รางวัลก้อนโตจัดอีก288นะ ตัว Y มันทำหน้าที่แทนทุกๆสัญลักษณ์อยู่แล้วนะฮะ ขอหน่อยขอเพิ่มมาอีกโอ้โหยังไม่มีตัว Y เพิ่มโอ้โหแต่นี่ชุดน่าจะชุดใหญ่น่าจะชุดใหญ่อยู่นะ469บาทสวยเลย อ่ะ ได้กำไรแล้วนะจ๊ะ เอาล่ะครับมีตัว Y มาเพิ่ม ก่อนโตไปอีกช็อตหนึ่ง520อร่อยกันเลยฮะอีก3หมุนอีก3หมุนขอตัว Y เพิ่มหน่อยฟ้าบเอาล่ะได้เพิ่มมาด้วยครับผม ก่อนโตอีกแล้ว193บาทนะ ตอนนี้ทุนเราไปนู่นแล้วนะเกือบ 2,000 แล้วนะ 1,900 แล้วนะตอนนี้ ไปอีก2หมุน ปั๊บรางวัลก้อนโตอีกแล้วมันต้องโตทุกช็อตนะฮะเพราะตัว Y เยอะ อีก456โอ้โหไปแล้วฮะไปไกลแล้วครับผม 2,400 แล้วนะสุดท้ายมา โอ้โหรางวัลตอนนี้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่อยู่แล้วได้192 บาทอ่ะ
Okay.
รางวัลรวมก็อยู่ที่ประมาณ 2,200 นะครับ 2,420 นะ 2,420 สำหรับใครที่อยากจะมีเงินใช้ง่ายๆนะครับอย่าลืมนะสมัครกันมาเยอะๆนะวันนี้ก็น่าจะพอละ อิ่มท้องละขอบคุณที่รับชมนะครับและเดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องพอละ ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ